สวัสดีครับ มื้อนี้พามาเบิ่ง เอาอั่น ยอดกฐินมาให้หมูนะครับมื้อนี้ได้หลายครับยอดกฐิน หักเอานำข้างรั้ววัดนะครับ หลายๆเลย มื้อนี้อาหารเย็นก็สิเป็น ยอดกฐินกับ หมากกฐินนี่แหละครับ คิดว่าสิอิ่มอยู่ดอกให้หลายให้หลายนะให้ นะครับ ใหญ่เร็วอยู่นะครับนี่ เอามาเลี้ยงได้พออาทิตย์ไปเหรอ
ของมากัดหอนนี่
เอามาเลี้ยงแป๊บเดียว เป็นต่างๆตานะครับ หลัง หลังเปเรียบเซฟ นี่ ตัวใหญ่ครับนะครับ โดยเฉพาะอัน ตัวสีดำๆสองตัวนะครับ โครงสร้างมันใหญ่หลังมันเป
แม่มา
อ่า
เสียงของมาสวย
เดี๋ยวจะพายางไปเบิ่งใกล้ๆทางนั้นกัน อ่า นี่ครับ นี่ เบิ่งตัวนี้ครับเบิ่งหลัง หมูกินกินแต่พวกอัน หญ้าพวก เศษอาหารนะครับอ้วนได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว บ่ได้ใช้หัวอาหารคือจั่งหมูขาวนะครับ นี่ พวกหญ้าหวานพวก ยอดกฐินหรือว่า เศษอาหารหรือปลายข้าวที่ให้กินก็ ให้โปรตีนสูงคือกันครับ ให้โปรตีนให้สารอาหารหลาย ว่าแต่ให้ในปริมาณที่มันเพียงพอให้มันอิ่มนะครับ นี่ หลายนะครับยอดกฐิน คันดูหักมาให้ซุมื้อซุมื้อนี่ บ่หาแต่กินแนวอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าอั่น มีเวลาหักให้แต่ช่วงยามเจ้าของว่างๆนะครับ นี่ กินดีครับ นี่ ดุดกัน เอาน้ำให้กินเฉพาะเวลาที่ อั่น เราให้เศษอาหารนะครับนี่ ยามเพิ่นกินเศษอาหารเบิดเราก็แค่เทน้ำใส่ราง ให้กินแค่นั้นพอ บ่ได้ให้ตลอดมื้อ ให้ตลอดมื้อ อั่น ย้านคอก ย้านคอกแฉะ คอกแฉะเดี๋ยว มันสิส่งกลิ่นเหม็นแล้วก็ แมงวันมาขี้มาไข่ใส่เป็นหนอนเป็นนี่นะครับ เฮ็ดแบบคอกแห้งแห้ง จั่งบ่มีกลิ่นบ่มี อั่น แมงวัน ถือว่าตัวสวยเลยนะครับนี่ หมูสั้น หมูสั้นหน้า หน้ากลางกลาง บ่ถึงกับว่าหน้ายาว มันจะเป็นติดผสมมานะครับ ลูกผสม ปกติถ้าหมูป่าแท้มันก็สิเป็นพวกหน้ายาวยาวขายาวยาว พวกนี้สิผสมมาแล้วมันเลยเป็นหน้าสั้นเข้ามา ข้อดีของการเป็นหมูป่าลูกผสมก็ เจริญเติบโตเร็วกว่าหมูเลือดร้อยนะครับ หมูป่าเลือดร้อยจะใหญ่ช้าจักหน่อย เนี่ย พอมันผสมเข้ามามันจะ กล้ามเนื้อมันจะขึ้นเร็ว หลังเป เป็นหมูป่าเลือดสูงก็สิเป็น ตัวแปแป ตัวแปแปขาเรียวเรียวนะครับ ใหญ่ช้า พวกนี้จะใหญ่เร็ว หลังเปเล็บเซฟครับ พวกนี้บ่แป บ่แบน ตัวบ่แบน ตัวจะ หนาหนา เวลาเราเฮ็ดเนื้อมันก็สิได้หลายกว่ากันนะครับ ผลสุดท้ายแล้วเราก็ต้อง พัฒนามาให้มันเป็น เป็นเนื้อนะครับ แต่เนื้อแบบหมูป่ามันจะแซ่บกว่า แซ่บกว่าหมูขาว เวลาไปเฮ็ดหมูหัน พวกนี้จะเอามาไว้ครับ พัฒนานะครับ นี่ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ